อันนี้ชมรมคลังปัญญาผู้สูงอายุนะคะ ท่านดรอ้อยค่ะ คุณแม่วิลาวัน คุณแม่วานีรัตน์นะคะทำแซนด์วิชมาแจกในมหกรรมฟื้นฟูหลังน้ำลดนะคะ ทีมงานคณะนะคะ ขอมือหน่อยค่ะ นี่มือหั่นเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็มือแพ็คนะคะ สุดยอดสวยงามนะคะ อันนี้พี่จันเพนนะคะ เจ้าของงาน เชิญร่วมด้วยช่วยกัน รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ท่านหยิบท่านหยิบใส่เลยค่ะ เอาผักใส่หนึ่งหนึ่งใบเอาผัก
มาฟังเพลงฟังลำมาบึงขา
แซนด์วิชเหรอ